สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพรอีกเช่นเดิมนะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองในสัปดาห์ที่สองนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะเรียนหน่วยเรื่องโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็ได้ บอกชื่อโรงเรียนของเราไปแล้วนะคะ โรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอะไรนะคะจำได้ไหมเอ่ยแต่ก่อนอื่นเลยครูพรก็มีนิทานมาฝากเด็กๆนะคะ ชื่อนิทานเรื่องน้องเป็ดไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาฟังนิทานไปพร้อมๆกันนะคะ อ่านิทานเรื่องน้องเป็ดไม่อยากไปโรงเรียน
Indie Song Kids Channel.
นิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากไปโรงเรียน น้องเป็ดอินดี้เป็นเด็กขี้เซา ตอนเช้าเวลาไปโรงเรียนจะงอแงมาก บางวันก็ไม่ยอมลุกออกจากเตียง บางวันก็แกล้งไม่สบาย ร้องโวยวายว่าไม่อยากไปโรงเรียนอยู่ทุกวัน ทำให้คุณแม่ที่มาปลุกต้องลำบากอยู่ทุกเช้า คุณแม่อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมน้องเป็ดถึงไม่อยากไปโรงเรียนขนาดนี้ จึงถามว่า
ทำไมน้องเป็ดถึงไม่อยากไปโรงเรียนจ๊ะ
เวลาไปโรงเรียน น้องเป็ดต้องเรียนทั้งวัน ต้องตื่นแต่เช้า แถมกลับมาบ้านก็ต้องทำการบ้านอีก น่าเบื่อ ไม่เห็นสนุกเลย น้องเป็ดไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากไป ไม่อยากไป ไม่อยากไป
น้องเป็ดร้องงอแงเสียงดัง คุณแม่อยากให้น้องเป็ดเลิกงอแงตอนเช้า แต่ก็อยากให้น้องเป็ดเข้าใจถึงความสำคัญของการไปโรงเรียน ทำให้น้องเป็ดอยากไปโรงเรียนเองอย่างเต็มใจ คุณแม่นิ่งคิดไปพักใหญ่ก่อนจะบอกน้องเป็ดว่า
งั้นวันนี้น้องเป็ดไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้จ้ะ
จริงเหรอคะ เย้ ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว หนูจะนอนเล่น ดูการ์ตูน กินขนมทั้งวันเลย
แต่ถ้าไม่ไปโรงเรียน วันนี้น้องเป็ดต้องทำตามที่แม่บอกทุกอย่างนะ ตกลงไหม
ได้ค่ะ น้องเป็ดตกลง
น้องเป็ดตอบไปโดยไม่คิด เพราะดีใจที่วันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน
งั้นน้องเป็ดก็ไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า กินข้าวนะจ๊ะ แล้วแม่จะพาไปข้างนอก ถ้าน้องเป็ดไม่เรียน น้องเป็ดก็ต้องทำอย่างอื่นแทน
น้องเป็ดตอบตกลงแล้วทำตามที่คุณแม่สั่งอย่างกระฉับกระเฉง ส่วนคุณแม่เองก็โทรศัพท์ไปลาหยุดให้น้องเป็ดหนึ่งวัน ตอนสายในเวลาเดียวกับที่โรงเรียนเริ่มเรียน คุณแม่ก็พาน้องเป็ดที่แต่งตัวเรียบร้อย สวมหมวกแล้ว ออกไปข้างนอก แม้จะเดินอยู่ในร่ม น้องเป็ดก็ยังร้อนจนเหงื่อไหล แล้วคุณแม่ก็หันมาพูดกับน้องเป็ดว่า
เพราะวันนี้น้องเป็ดไม่ไปโรงเรียน ก็ต้องทำงานแทน วันนี้น้องเป็ดต้องเก็บขยะ เอาขยะไปขาย น้องเป็ดต้องเก็บขยะแทนเวลาเรียน หมดเวลาเรียนเมื่อไหร่ เราจะเอาขยะไปขายกันนะ
เอ๊ะ แดดแรงออกอย่างนี้ ทำไมต้องออกไปข้างนอกด้วย น้องเป็ดอยากนอนตากแอร์ อ่านการ์ตูน แล้วก็ดูทีวีมากกว่า
ไม่ได้จ้ะ น้องเป็ดสัญญากับแม่แล้วนะ ว่าถ้าวันนี้ไม่ไปโรงเรียน น้องเป็ดต้องทำตามที่แม่สั่งทุกอย่าง
น้องเป็ดร้องโวยวาย ดื้อดึงเหมือนเคย แต่คราวนี้คุณแม่ไม่ยอมง่ายๆ น้องเป็ดจึงเดินหน้ามุ่ยไปเก็บขยะที่ขายได้ ใส่ลงไปในถุงขยะใบใหญ่ที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ น้องเป็ดเก็บขวดน้ำ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว ตามทางไปเรื่อย อากาศก็ร้อนแถมยังต้องมาลากขยะที่มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้น้องเป็ดเหงื่อท่วมตัว หันไปทำหน้าจะร้องไห้ใส่คุณแม่ แต่คุณแม่ทำใจแข็ง เพียงเดินตามน้องเป็ดไปเรื่อยๆ น้องเป็ดก็เลยต้องเก็บขยะต่อไป จนกระทั่งถึงเวลาเลิกเรียนตามปกติ คุณแม่บอกให้น้องเป็ดหยุดได้ น้องเป็ดแทบจะร้องไห้โฮด้วยความดีใจ
เอาล่ะ เรามาเอาขยะไปขายกัน ดูสิว่าจะได้เท่าไหร่
คุณแม่พาน้องเป็ดไปหาคนรับซื้อขยะ ขยะที่น้องเป็ดเก็บมาขายนั้นได้เงินทั้งหมดห้าบาท น้องเป็ดเก็บเงินที่ได้ใส่ลงในกระเป๋าแล้วบอกกับคุณแม่ว่า
คุณแม่คะ เรานั่งรถเมล์กลับบ้านกันเถอะค่ะ น้องเป็ดเหนื่อยแล้ว
ได้จ้ะ แล้วเงินห้าบาทขึ้นรถเมล์ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ เราก็เดินกลับบ้านกันนะจ๊ะ
น้องเป็ดเดินไปได้อีกสักพักก็รู้สึกหิวน้ำ จึงบอกกับคุณแม่ว่า
คุณแม่คะ น้องเป็ดอยากกินน้ำอัดลม
เงินน้องเป็ดมีพอไหมล่ะจ๊ะ ถ้าไม่พอก็ซื้อไม่ได้นะ
ทุกครั้งที่น้องเป็ดขอซื้ออะไรสักอย่าง คุณแม่ก็จะตอบแบบนี้ น้องเป็ดรู้สึกว่าเงินช่างหายากเสียจริง คุณแม่เห็นน้องเป็ดเดินอย่างหมดแรงก็ถามว่า
เงินห้าบาทของน้องเป็ดซื้ออะไรได้บ้างไหมจ๊ะ
ไม่ได้เลยค่ะ ขึ้นรถเมล์ก็ไม่ได้ ซื้อน้ำก็ไม่ได้ ซื้อขนมก็ไม่ได้ น้องเป็ดเดินเก็บขยะทั้งวัน เหม็นก็เหม็น ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย ไม่ได้อะไรเลย
น้องเป็ดทำท่าจะร้องไห้ คุณแม่เห็นแล้วสงสาร จึงปลอบใจ แล้วอธิบายว่า
น้องเป็ดเห็นไหม ว่าการหาเงินมันลำบากแค่ไหน ผู้ใหญ่มีหน้าที่ทำงานหาเงิน ส่วนน้องเป็ดเป็นเด็กยังทำงานไม่ได้ ก็มีหน้าที่เรียนหนังสือ ผู้ใหญ่ต้องไปทำงานลำบากแล้วก็เหนื่อยมาก แต่น้องเป็ดได้ไปโรงเรียน ได้นั่งเรียนสบายๆ ได้กินข้าว ได้กินขนม ได้เล่น ได้คุยกับเพื่อนๆ น้องเป็ดไม่คิดว่าไปโรงเรียนสบายกว่าเหรอจ๊ะ
ก็จริงเนาะ เราได้ไปโรงเรียน ได้เรียนหนังสือในห้อง ไม่ต้องออกไปตากแดด ไม่ร้อน ไม่เหนื่อย อยากกินอะไรก็มีเงินซื้อ สบายกว่าตั้งเยอะ แล้วทำไมเราถึงไม่ไปเรียนหนังสือล่ะ
ตอนนี้น้องเป็ดมีหน้าที่ไปโรงเรียน ตั้งใจเรียน ทำการบ้าน ศึกษาหาความรู้ไว้เยอะๆ พอโตเป็นผู้ใหญ่ น้องเป็ดก็จะได้ไม่ต้องลำบากไงล่ะจ๊ะ
น้องเป็ดพยักหน้ารับคำ เพราะได้รู้แล้วว่าการไปโรงเรียนไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรเลย การทำงานสิที่เหนื่อยกว่า หากน้องเป็ดไม่ตั้งใจเรียนในตอนนี้ ก็จะลำบากในวันข้างหน้า นับจากนั้นเป็นต้นมา เมื่อถึงเวลาไปโรงเรียน น้องเป็ดก็จะตื่นแต่เช้า ไม่งอแง ไม่อิดออดอีกต่อไป และไม่เคยมีคำบ่นว่าไม่อยากไปโรงเรียนจากปากของน้องเป็ดอีกเลย มีเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบไปโรงเรียนไหมเอ่ย ถ้าไม่ชอบไปโรงเรียนเพราะเหตุผลเดียวกันกับน้องเป็ดล่ะก็ต้องคิดใหม่นะคะ การไปโรงเรียนไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหรือลำบากเลย ถ้าเพื่อนๆเห็นและได้ทำอย่างที่น้องเป็ดทำ เก็บขยะทั้งวัน ก็จะรู้ว่าคนเราทุกคนต่างก็มีหน้าที่ของตัวเอง ผู้ใหญ่โตแล้วต้องทำงานหาเงิน ส่วนเด็กก็ต้องไปโรงเรียน ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ประพฤติตัวดีๆ เป็นเด็กดี ถ้าหนูหนูไม่ไปโรงเรียน ไม่ตั้งใจเรียนวันนี้ วันข้างหน้าหนูหนูอาจลำบาก ต้องทำงานหนักกว่าน้องเป็ดวันนี้ก็เป็นได้
Indie Song Kids Channel.
อ่าโอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆได้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อนักเรียนเป็นเด็กหน้าที่สำคัญเลยของนักเรียนก็คือการมาโรงเรียนนะคะ แล้วหน้าที่ของผู้ใหญ่ก็คือการไปทำงานหาเงินนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างต้องมีหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมคะ ไม่ฉะนั้นทำไมคะ เราก็จะทำไม ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมคะ เราไม่มีความสามารถที่จะไปทำงานเหมือนผู้ใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลย เราก็ต้องตั้งใจมาโรงเรียน ตั้งใจเรียน ประพฤติตัวดีๆนะคะ เพื่อเราโตขึ้นเราก็จะได้มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เราก็จะไม่ลำบากนะคะ เหมือนที่น้องเป็ดสอนไว้เลยนะคะ แล้วต่อมาก็คือครูพรจะให้นักเรียนดู เมื่อเรามาโรงเรียนเราควรเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง เหมือนคราวก่อนเราเรียนไปแล้วใช่ไหม และการเก็บของเข้าที่นะคะ ของใช้ของเล่นอะไรก็ตามนะคะ เมื่อเราใช้แล้วเก็บเข้าที่ แล้วมีอะไรบ้างนะคะ ที่เราต้องเตรียมมาโรงเรียนนะคะ สคูลแปลว่าโรงเรียนนะคะ อ่า มีอะไรบ้างคะ โน้ตบุ๊กคือสมุดใช่ไหมคะ ไม้บรรทัด สี อะไรอีก ในกระเป๋าเราต้องมีอะไรบ้างคะ กล่องดินสอ ดินสอ กบเหลา ยางลบ แล้วก็กระเป๋าที่สำหรับใส่นะคะ ส่วนคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวครูพรจะแนบไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกออกเสียงกันนะคะ ส่วนวันนี้ครูพรขอฝาก กิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับ ขยับกายขยายสมองนะคะ ที่สอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เรียกว่ากิจกรรมลูลาเลนะคะ ส่วนวันนี้ครูพรขอฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ